ไหนไหนไหน ไอ้หอมได้อีกแล้ว <laughs> ไหนโชว์หน่อยสิ ลูกขามันหลุดนะลูก ขามันหลุด <laughs> ทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ เวลา 2 ทุ่มของที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องหอมกำลังจะเจาะขวดนะคะนี่ เพราะว่าจี้กุ่งมันออกมาอีกแล้วนะคะ ทุกคน มันออกมา ตอนนี้ได้สองตัวแล้ว จี้กุ่งตัวใหญ่มาก ฮะ จี้กุ่งตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะลองไปหาดูนะคะว่ามันจะได้จี้กุ่งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มออกมาสองตัวแล้วนะคะ แล้วก็ที่บ้านแม่นะคะ ได้สามตัวแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้ใช่วันของจี้กุ่งออกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูก่อน เพราะว่าเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ตอนนั้นคือมันเป็นวันที่น้องหอมจะไปเชียงตุงนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปจับนะคะ วันที่คนอื่นเขาได้กัน 400-500 ตัวนะคะ วันนั้นน่ะน้องหอมไม่ได้ไปเอากับคนอื่น แล้วก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ออกมา เมื่อวันก่อนนี้ออกมาเยอะทุกบ้านทุกหลังเลย ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามันจะได้ไหมนะคะ นี่เจาะขวดก่อน เพราะว่าเพื่อมันจะได้มีอากาศเข้า แล้วก็มันจะได้หายใจได้ แล้วก็มันจะได้ไม่ตายนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าอากาศไม่เข้าก็คือมันจะตายนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคน เรามาที่หน้าโบสถ์กันนะคะ นี่ สู กบอยู่ข้างบนนั้นตัวหนึ่งอะ นั่นไง อยู่ตัวหนึ่ง เกาะอยู่บนฝา เกาะอยู่บนฝาผนัง ตัวหนึ่งนะคะ นี่มีพี่ๆ เขามาเก็บกันนะคะ ไหนพี่จริง ได้กี่ตัวแล้ว
เยอะเลย
ไหน โอ้
เยอะเลย มาแล้ว มาแล้ว มันเริ่มมา
เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ ดู
มาแล้ว เยอะแยะเลย
โอ้โห 20 ตัวน่าจะได้อยู่นะ
หอบลูกด้วย
โอ้โห ดู อุ้มลูกนะคะ อุ้มลูกมาเก็บ อะไรนะ จี้กุ่งนะคะ
นี่ เย่แม่เย่ เย่
เย่ เย่ เย่ หลายๆ ตัวแล้วลูก ไหนตัวลูก ตัวลูก สี่ตัว โอ้ ได้สี่ตัว แล้ว หลายๆ ตัวแล้ว
ได้แปดตัว
แปดตัว โอ้ ดู ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ได้แปดตัวแล้วนะคะ ได้แล้วอีกหนึ่งตัว
โอ้ย
เอ้ย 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 ระวัง ได้อีกหนึ่งตัว ตอนนี้ได้เจ็ดตัวแล้วนะคะ เจ็ดตัว <laughs> พอได้ตำน้ำพริกอยู่ ตอนนี้นะคะ ก็วิ่งไล่จับแย่งกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งได้อยู่ 2 4 7 เอา 2 4 ได้ทั้งหมดได้เจ็ด มาแล้วสองตัว เอาเนี่ย ไก่ที่เขาเลือกมา
จะได้รู้อ่ะนะ
เห็นตกมาอยู่ข้างนอก แย่งกัน แย่งกัน
ระวัง
เจ้าหันมาเจ้าหันทีนี้นะ ยุบหันไหน
ตัว โอ้ เร็ว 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 เร็ว
โอ้
เอาเลย
สนุกสนาน แย่งกัน แย่งกัน แย่งจี้กุ่งกัน เอาเยอะ เอาเยอะ เอา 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 พอน้ำพริก น้ำพริกพอได้อยู่
20 ประมาณ
10 กว่าตัว ไหน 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 ไอ้หอมได้อีกแล้ว ไหนโชว์หน่อยสิ ลูกขามันหลุดนะลูก ขามันหลุด ดู ตอนนี้ใกล้จะเต็มขวดแล้วนะคะ แป๊บเดียว สนุกสนานเลยจริงๆ นะคะ แต่ละคนเหนื่อยมาก เหงื่อไหลเป็นแถว นี่จะเต็มขวดแล้วนะคะ นี่ เอา เอา แย่งกัน แย่งกัน นี่ โอ๊ย กลัวมือ ดู โอ้ จับได้แล้ว จับได้แล้ว มันกัดมือ เอ้า โอ้ เจ็บ เจ็บ เจ็บอ่ะ ครบมือ โลโลออกเลือดหรือเปล่า โอ้โห เจ็บมากเลย ยิ่งดึกยิ่งออกนะคะ เวลานี้ โอ้โห บอกเลยสนุกสนาน ดู เด็กน้อย อะไรก็คือได้เลย เนี่ย เนี่ย ตะลุ โชว์ ตะลุ โชว์ ตะลุ เนี่ย ตะลุ โอ้ เลยครึ่งขวดแล้ว ได้หลายเต้ โอ้โห ยิ่งดึกยิ่งออกเยอะนะคะ แย่งกันใหญ่เลย สนุกสนาน ไม่จำเป็นต้องไปขุดนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยขุดเลย แค่วิ่งจับเอานะคะ ดูพี่สาวของเรานี่ เอาอันนี้มาใส่เลย ได้ครึ่งนึงหรือยังเนี่ย ได้ครึ่งนึงแล้วค่ะ
ได้ครึ่ง
โอ้ โอ้ นักเต้นนักวะ <laughs> ตกลงมาจับปูจับปลาหรือจับอะไรเนี่ย
เอาลูกไปนอนแล้ว
เอาลูกไปนอนแล้ว มาจับจี้กุ่งใช่ไหม เอาละ เอาแล้ว เอาแล้ว บิน โอ้ ไลเต้ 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 เมื่อกี้เหมือนเห็นตรงนี้ ได้แล้ว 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 เอาแล้ว ได้อีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้นะคะ มากลางหมู่บ้านนะคะ นี่ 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 แย่งกันเก็บแมลง แมงจิ้งหรีด จี้กุ่งนะคะ โอ้โห ออกเยอะมาก ดู บินกับบินมาเนี่ย อุ้ย <laughs> นี่ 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 โอ้โห ดู คนเยอะมากนะคะทุกคน ออกมากันทั้งหมู่บ้านมาเก็บจี้กุ่ง ไหนลูกหลายๆ อ่ะ เออ คือขวดนึงเนาะ ดู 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 โอ้โห คนออกมาเก็บจี้กุ่งกัน เต็มหน้าโบสถ์เลย เต็มหน้าโบสถ์เลย นั่นหนุ่มเจ๊นั่น ไหน มันล้ำมา ดู เด็กๆ ก็เต็มหน้าโบสถ์เต็มไปหมดเลย เอา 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 บิน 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 แย่งกันจับจี้กุ่ง เอ้า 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 เอา เอา แย่งกันจับจี้กุ่ง เอา เอา ทำเป็นป้ายลงเนี่ยดู โอ้ จับจี้กุ่งกันทั้งหมู่บ้านเลย เอ้า ฮัลโหล เออ เหนื่อย เหนื่อย เลย เลย เลยกะ เป็นไรเลยกะ จี้กุ่ง จี้กุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้นะคะทุกคน เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาอาบน้ำเองนะคะ เมื่อกี้บอกเลยว่าร้อนมากนะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเปียกเหงื่อไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวกลัวว่าทุกคนจะไม่เชื่อ ดูนาฬิกา นี่เที่ยงคืนนะคะ นี่เที่ยงคืนนะคะ เพิ่งกลับมานะคะ ถามว่าหมดหรือยัง ยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะเลย แต่ว่ามันดึกเกินไปแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาบ้านดีกว่า เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าวันนี้น้องหอมเองไปจับจี้กุ่งนะคะ ได้มาเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคน อุ้ย มันคลานออกมา บอกเลยว่า 200-300 ตัวน่าจะได้อยู่แหละ เพราะว่าขวดน้ำนี้นะคะทุกคน น้องหอมได้มา 2-3 ขวดอะ แล้วก็เอามาเท เฮ้ย มันกระโดดออก ต้องเอามาเทใส่ในถังแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะตายนะคะทุกคน เราต้องให้พื้นที่มันกว้างๆ แล้วก็เอาใบไม้มาให้มันกัดกินหรือว่าเล่นนะคะทุกคน นี่ ได้เยอะมากนะคะ บอกเลยว่าสนุกสนานมาก ยังไม่อยากกลับเลย แต่ก็ต้องกลับแล้วเพราะมันดึกเกินนะคะ นี่ดู <laughs> นี่แหละนะคะทุกคน แล้วทางบ้านเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนมีจี้กุ่งออกแบบนี้หรือเปล่านะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ที่หลายคนสงสัยว่า อะไรนะ กลัวว่าจะมีภัยอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันแปลกๆ นะคะ ที่คือสำหรับคนที่นี่เนี่ยมันไม่แปลกหรอก เพราะว่ามันฟ้าฝนเหมือนแบบ เหมือนแมลงอ่ะ มันจะรู้ว่าน้ำจะท่วมฝนตกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอยู่ในรูไม่ได้ มันก็เลยต้องออกมานะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็เลยออกมาตอม ยังไง ตรงที่ไฟสว่างอะไรอย่างนี้แหละนะคะ บอกเลยว่าสนุกสนานมากๆ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้มาจับจี้กุ่งแบบไม่ต้องขุดเลยนะคะ แล้วก็แต่ละคนไม่เหนื่อยกันเลย มากันทั้งหมู่บ้านแย่งกันจับ โอ้โห สนุกสนาน บอกเลยว่าตอนนี้เมื่อยทั้งเนื้อทั้งตัว <laughs> ไปหมดเลย เพราะว่าทั้งวิ่ง แล้วก็ทั้งเดิน แล้วก็แบบแย่งกันอะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่ละคนก็ได้เยอะไม่แพ้กันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมเองจะขอตัวไปนอนหลับก่อนนะคะ น่าจะเหนื่อยมากแน่ๆ เลยวันนี้นะคะ เที่ยงคืน <laughs> เที่ยงคืนเป๊ะๆ เที่ยงคืน 5 นาทีแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ้านใครออกแบบนี้ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าทางบ้านทุกคนออกแบบนี้เหมือนที่บ้านน้องหอมหรือเปล่านะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในพรุ่งนี้ค่ะ